สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้เราไปชมธรรมชาติ กันนะครับ FC นะ ไปชมบรรยากาศเช้าๆนะครับนะ กับสายหมอกนะครับ FC นะ สายหมอกในตอนเช้าเลยนะครับมาดู กันว่าความสวยงามในตอนเช้าๆนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ FC นะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับนี่ FC ดู ความสวยงามของ สายหมอกนะครับ FC นี่นะครับ FC ครับนี่นะครับก็เป็นธรรมชาติในยามเช้าๆนะครับ โอ้นี่นะครับ นี่ครับธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับธรรมชาติ บนทุ่งนานะครับนะนี่ก็คือทุ่งนานะครับ กับคลอง ห้วยบุงนะครับคลองห้วยบุงนะครับ ก็คือธรรมชาติสวยงามมากนะครับนะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาและเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากคุณละวิวันก็เป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับก็ ความสวยงามนะครับ FC นะ ของภู หลวงนะครับภูหลวงนะครับนี่นะครับคือความสวยงามของภูหลวงนะครับ นี่คือความสวยงามของภูหลวงนะ FC ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับนะ แล้วก็ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับข้าวก็ออกรวง สวยงามมากเลยนะครับ FC ครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ FC ก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วนี่นะครับก็คือภูผาเฮียนี่นะครับก็คือ อันนี้นะครับก็คือภูผาเฮียนะครับนี่นะครับ FC นะ โดนบังไปด้วยหมอกนะครับ FC นะเนี่ยนะครับภูผาเฮียนะครับ หมอกก็บังไปแล้วนะ แล้วก็คือ ภูผาแอกนะครับนี่ก็คือภูผาแอกนะครับ นี่นะครับก็คือบริเวณภูผาแอกนะครับ FC นะ นี่นะครับเป็นภูผาแอกนะครับก็โดนบังเหมือนกันนะครับนะเนี่ยนะครับภูผาแอกนะครับ นี่นะครับคือภูผาแอกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับคือภูผาแอกนะ FC นะโดนบังไปด้วยหมอกสายหมอกนะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ FC นะ นี่ ครับ นี่คือความสวยงามนะครับ FC นะ สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ FC นี่ครับขอบคุณนะครับนะ คุณคน นี่นะครับเราก็ไปที่สะพานกันต่อนะครับนะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ นะครับ ธรรมชาตินะครับดูตอนที่มีหมอกกับตอนที่ไม่มีหมอกนะ FC นะดูนะครับที่ภูหลวงนะครับ นี่คือภูหลวงนะ นี่คือ หมอกจางแล้วนะครับนี่ขนาดหมอกจางๆยังดูสวยงามมากนะครับ
ดีนะคะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ นี่คุณอาจารย์สวัสดี
นี่นะครับก็เป็นธรรมชาติที่ดูสวยงามมากเลยนะครับ
คุณชนิดคุณชนิดมาแล้วเหรอคะสวัสดีตอนเช้าทุกนาทีขอให้
ขอบคุณนะครับนี่นะครับผม
เจทีสปีนะคะ
ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่
ก็ปักหมุด
มาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับต้นฮัก กกอกนะครับนี่นะครับดูธรรมชาตินะ FC
ดูนะคะขอบคุณ
สวยนะสวยงามมากเลยนะครับ FC ครับ
คุณอนงค่ะคุณธนพรนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลัง
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนี่นะครับ
การ วิวาสวัสดีครับแวะมากดดู
คุณท็อปวันก็ส่งสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับก็เป็นรูปการ์ตูนนะครับแล้วก็คุณจีจี้นะครับก็
การปวดหัวดีขึ้นหรือยัง
ทักทาย
ยังมีการมึนๆอยู่เลยค่ะมึน
คุณ ดารินมานะครับนี่คุณสลวยก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
มา เดินถ้าเราไม่ค่อยหลับนะคะ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
มึนๆงงๆเลยจะไปกินยาความดันเข้าไปแล้วค่ะ กินยาความดันเข้าไปแล้วเมื่อกี้เข้าไปก็ ไปกินยาความดันเข้าไป
ก็ขอขอบคุณนะครับที่แวะเวียนเข้ามานะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ
ก็มัน บางท
นี่คือธีรรมชาติสวยงามมากนะครับแล้วก็นี่คือ
กินอะไรเข้าไปไม่รู้เนาะกินอะไรที่มันแสลงหรือว่ามันไม่ถูกกับโรคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นมึนๆงงๆ อันนี้เป็นความ ที่จะ
นี่ก็คือคลองห้วยบุงนะครับนะ คลองห้วยบุงนะครับนี่ก็คือธรรมชาติที่สวยงามนะครับ
ไปเองมัน
FC นะครับ
ต้องนอนพักผ่อน ตอนนี้ก็จะนอน
ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม
นะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับผมนี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ นี่ครับธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ FC นะครับ นี่นะครับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากขอบคุณทุกๆท่านนะครับ FC ทุกๆท่านมาเป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮัก กกอกให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนี่ก็คือความงามอีกแบบหนึ่งนะครับของ สายหมอกนะและท้องทุ่งนะครับนี่นะครับคือสายหมอกและท้องทุ่งนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะคุณอะไรเนาะนี่ โอ้ยมีแต่ภาษา
และคลิปเนี่ยครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ